ครับผม สวัสดีครับ ครับเมนูดึกๆครับผมสองสามทุ่มกว่าแล้วครับ ปิดร้านดึกครับ ลูกค้ามาให้เฮ็ดอินเทอร์เน็ตนะครับเลยช้าในจังน้อยสามทุ่มกว่า กับเมนูตำหอยแครงครับ เมนูที่น้องบุ๋มมักที่สุดเลยตำเผ็ดๆโอเคครับ เดี๋ยวมาลงมือกันเลยครับผม พริกสด กระเทียมตำให้ละเอียด เอาเห็นโคกอยู่บ่บัดนี้คือทายเลียงๆมาสั่นโขลกพริกก่อนครับผม
ตำให้ละเอียดครับ ทีนี้ก็ใส่ถั่วตัดเพิ่ม แล้วก็ตำให้ละเอียด ทีนี้ก็บีบมะนาวลงไป สองสามหวี
เอาเขาเรียกหวีบ่
ใช่
โอ้เรียกเหมือนกล้วยเลย
เหรอ เหรอ ไม่รู้จะเรียกยังไงแล้วนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป แล้วก็ แล้วก็อะไรไงต่อ
แป๊บนึงเปรี้ยวปลาร้าก่อน
โอเคครับ เอา เอาปลาร้าก่อน
น้ำปลาร้า
ใส่น้ำปลาร้าลงไป
นัวนัวปลาร้าถุงน้ำปลา
แล้วก็ น้ำปลา แล้วก็เครื่องปรุงระดับประเทศ ชูรส
ใส่อะไรก็อร่อย
<laughs>
ใส่เสเข่าไว้หนึ่งข้าวเหนียวครับเสียเพื่อน
ผมร่วง <laughs> ผมฉันหายไปไหน ทีนี้ก็ตำครับผม ตำไปเรื่อยๆเลย
ตำให้เครื่องเข้ากัน
ครับ ใส่น้ำอะไร
น้ำตาล
น้ำตาล น้ำเชื่อม
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ใส่น้ำเชื่อมนิดหน่อย
หน่อยนิดหน่อยแล้วสามทัพพี
<laughs> แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน
ก็ชิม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 ก่อนแป๊บนึงโอ้ยโคตรแซ่บเลย
ทีนี้ก็ใส่หน่อไม้ ใส่มะละกอ ใส่เอ่อมะเขือแล้วก็อะไรนะ
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
ผักหอมปี
แล้วจากนั้นก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ตามด้วยหอยแครง
นี่ครับ หอยแครงนะครับไม่ใช่หอยแมงภู่
อืมก็จะกินเบิด
<laughs> เสียงน่ากินมากๆเลย
เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปากไปถึงเปรี้ยวดากเลย
น้ำลายเยิ้มไปหมดแล้ว แล้วก็ชิม ยังไง ตอบมาก่อนสิ
ไม่เห็นคนชิมแต่บอกว่าชิมชิมชิม
อืม อร่อยกว่ากุ้งอีก
อืม โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลย ไปใส่จานก่อน โอเคครับเรียบร้อย แตงโม ผัดไปตอร์ปิโด อันนี้ปลา ปลานิลครับเปล่า
โอ้ยมันจะเอาไข่เขามาไว้หนึ่งบ่ได้เอาไว้
โอเคครับผม ชิมแล้วครับ โอ้ เบิ่งทรงผมมันตำรวจน้อยเนาะ เอา <laughs> เอาเป็นจั่งใดคือเห่อบัดนี้
อืม
โอ้ขี้หูแล่นยาวๆว่าแล้ว <laughs> น้ำตาพังยาวๆ
มีความเผ็ดร้อนแล้วก็มีความเผ็ดหอยนะแต่ว่าอร่อยกว่ากุ้งอยู่
อืม อืม นั่นเป็นจั่งใด เบิ่งทางพุ่นเด้อ
และทรงผมนี่
เอามาทางพุ่นดิมาทางพุ่น ทางนี้ เบ้อทางพุ่นเด้ทางพุ่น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  ปัดโธ่ ทรงผมนี้ท่านได้แต่ใดมา
พ่อ พ่อเป็นคนตัดให้ไง
โอ้ ออกแบบเองครับ ซ้อมไป ใหญ่มาได้เป็นผู้หมวด
มันจะได้ใช้เหรอผมเนี่ยกว่าจะจับต้นกว่าจะจับคนร้ายได้อื้ออื้อรวบผมอย่างนั้นแหละ
โอเคครับ ตาเว้ยน้องบูมจะกินเบิดก่อน กินก็อยู่แต่เอามาหน่อยแต่ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ